สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่วัดพระอาจารย์.วัดข้างหนองหนองแวงนะครับ เพราะว่าได้ยินว่าพระอาจารย์เพิ่น ฝันแม่นนะครับก็เลยมาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าฝันได้ฝันอยู่เพิ่นว่าได้สองตัวหางเดียวเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันได้ก็ตามไปดูไปชมนำกันนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่ให้ได้ตามไป ฟังพร้อมๆกับผมนะครับ ตามผมมานะครับ เอาครับ พระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับ ก็เป็นจังไดงวดที่ผ่านมา โชคดีบ่
โอ้ยก็ เปียวเลขอยู่สารคาม
เออรูดไปเรียกสารคามไหม
อยู่บ้าน หนองโน่
มันโน่นที่ซื้อ
ทั้งพุ่นละทั้ง บ้านหนองโน่พุ่นละทั้ง สารคามพุ่นละ
เออผมไม่ได้ไปนำผมอยากก็เลยไม่ได้ไปนะ
ไปเอาเลข ไปขอเลขเพิ่นว่ามีบ้านเป็นเลขไหลไปเอาไปขอน้ำเพิ่น
เออ
ก็ได้มาได้ว่า อัน 9 916
916
แต่ว่าเลขเก้าเลขหกนั่นมันก็ขึ้นเลขเก้าก็ยังเลขศูนย์นี่แหละ
เลขศูนย์ ก็เลยว่า90 96ติ
มาออกจังไดโอ้ยพระอาจารย์ว่าสิซื้ออยู่
เออ
ว่าเลขติดศูนย์เนาะว่าสิซื้อก็เลยบ่ได้ซื้อ ญาติมันเคลื่อนก็เลยญาติโยม
เออ
ซื้อ
เออทั้งบ่อยากเรียนหวยปานใดเนาะ
แม่นไปนำเพิ่นได้ซื้อ
แต่ว่า ไปนำเพิ่นซื่อ
ญาติโยมเพิ่นซื้อก็พากันถือทั้งล่างทั้งบนละเลข69996จังซี่ล่ะเขาก็ซื้อเลข มันมีอยู่สามตัวเนาะ
อืม
มีเลขศูนย์เลขเก้า เลขหนึ่งเลขหกกลับหัวกลับหางเนาะเขาก็พากันได้กันอยู่
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็
อันงวดที่อันผมว่าถามมื้อนี้ก่อน งวดฝากกัน ไปพุ่น คือว่าฝันว่าอัน เห็นเต่าจังไดก็ว่า
ฝันว่าได้ปล่อยเต่า
มันปล่อยเต่า
อันพระอาจารย์ได้ปล่อยเต่าก็ ลืมไปว่าอัน ไปปล่อยความฝันเนาะ
เออ
ปล่อยลงไปแล้วก็ลืมเบื้องหลังเต่าไปเห็นเลข79
เออ
มีความฝันมาบอกไอ้ญาติโยมอยู่
เออ
วานไปเลขตัวเก่ามันดอกได้เลข 997
<laughs> เรียกว่ากันซื้อ
ก็เลยบ่พากันซื้อก็เลย บ่ได้หัวซ่าออกมาอีหลีว่าเลข79
เห็นอยู่หลังเต่าแม่นบ่
เห็น
โอ้
79นั่นน่ะ
มันเป็นตัวสีแดงติหรือตัวสีจังไดนี่
แม่นตัวสีแดงแดง
โอ้
แดงก็บ่ได้แดงชัดดอกแดงออกสีม่วงอ่อน
เออ พอหูยักษ์นี่ติ โอ้ จังใดจังไปเห็นเต่าจังได๋ไปปล่อยเต่าอะ
ความฝัน
ความฝันแม่เออ
แม่นความฝันว่าได้ไปปล่อยเต่า
จักไปปล่อยอยู่ไสติ
ไปปล่อยในน้ำเลยแต่ว่า ลงน้ำมันจะว่าบ่ได้เบิ่ง ปัดสิลงน้ำไปแล้วปัดเห็น เลขเจ็ดเก้าเป็น สีแดงก็บ่แดงสีออก ชมพูก็เป็นชมพูโอ้โหอ่อนๆมา
อยู่หลังเต่าน่ะ
แม่นก็มาบอกญาติโยมเพิ่นเขาว่าเลขตัวเก่าก็เลยบ่ซื้อ
โอ้ โอ้
ว่าออกอีหลีเพิ่นว่า
<laughs> ของอีที่ นั่นล่ะกันถ้าบ่ใส่ใจมันก็เป็นจังซั่นล่ะเอางวดนี้เด้เคยได้ยินข่าวว่าฝันดีอยู่งวดนี้ฝันจังไดก็
วันนี้ก็ฝันดีอยู่ฝัน
หน่อย ฝันว่าจังไดก็
เมื่อคืนนี่แหละ
บ่ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นว่าชาวบ้านเขาพากัน จับยาบองยาบ้านี่
โอ้
ยาบ้าก็เม็ด ออกใหญ่
โอ้
เม็ดซ้ำเหรียญบาท เม็ด
ตำรวจที่จับนี่
แม่น
โอ้ได้ไปเบิ่งนำเขาอันเถอะ
เลยไปเบิ่งเม็ดยาก็ไม่ได้น้อยเด้ซ้ำเม็ดอันเหรียญบาท
โอ้
ใหญ่เนี่ย
<laughs>
เหรียญบาทอันแต่สมัยเก่านะ
เออ โอ้ยามารุ่นใดน้อนั่นเนาะ
ก็
รุ่น
ในความฝันเนาะ
ในความฝันรุ่นบักใหญ่เลย
เม็ดสีนั่นสีนี่
เออ
คือยังลูกอมแต่ว่ามันเป็นเม็ดใหญ่ทอเหรียญบาทอัน สมัยเก่านะ
เออ
สีชมพูสีเขียวเจ้าของเลย มันเม็ดยายังคือเม็ดใหญ่
เออ
ที่เห็นเป็นเม็ดน้อยๆก็สิเม็ดใหญ่แต่ในความฝันเนาะ
เออคือหลายสีเดี๋ยวติ
ก็เลยไปหยิบเบิ่งเสร็จเลยหยิบขึ้นมาเบิ่งก่อน อาจไปเห็นเลขกัน เป็น0220กันนะ
โอ้
โอ้ย
อยู่ในเม็ดยา
นี่จับยกขึ้นมาเบิ่ง
เออ
ไปในเลข0220ก็เลยเอาวางลง วางลง ย่านตำรวจก็ไม่เห็นว่าจะเบิ่งเขาเลยวางลง
เออ
ปัดวางลงไปปุ๊บเม็ดสีนั่นสีนี่แหละมีแต่เลข0220
โอ้มันเลข
เต็มเม็ดยาอยู่
เออเต็มเม็ดยาอยู่ เลข2002นี่มันอยู่ คนละเม็ดติหรืออยู่เม็ดเดียวกัน
อยู่เม็ดทุกเม็ดเลยวางลง
อยู่ทุกเม็ด บ่คือหมายความว่าเลข0 20กับ02มันอยู่ในเม็ดเดียวกันติ
แม่นอยู่ในเม็ดเดียวกันเลี้ยงกันไปสิเขาเลี้ยงไว้อยู่ในถาด
เรียงกัน แต่ละเม็ดมีเลข
02 แม่น
2002คือกันเบิดโอ้
แต่ว่าก็สิซื้อให้มันซื้อก็สิมันซื้อ0220กับ00เนี่ยมักสองตัวนี่แหละ
มักสองตัวเลยติ ไว้กันจะวางแต่มันก็เป็นเลข20นี่แล้วเนาะ
แม่น
2002นี่แหละ
งวดมามันดอก699
เออ
69เนาะ
เออ
เลขกลับหน้ากลับหลังก็ไว้กลับหัวกลับหางมันมีศูนย์มีเก้า
มัน เออ
บ่แน่เดี๋ยวออกมาอาจจะว่าเป็น20 ก็ได้เห็นบ่
<laughs> เป็นไปได้ซะเนี่ยแหละเนาะ ก็ฝันจังซี่มันก็ เป็นแต่เป็นเลขเนาะ
แม่นมาฝันว่าฟังก่อนสิแกล้งนั่นล่ะ
โอ้คนที่แกล้ง
ก่อนสิแกล้งเนี่ย พระอาจารย์ก็บ่ค่อยฝันบ่ปานใดเลย
คันฝันชอบอยากแม่นเลยแม่นบ่
เออ
เอาให้ FC เบิ่งนำก่อน ครับก็พระอาจารย์วัดข้างหนองแวง เพิ่นก็ฝันสองโตหางเดียวงวดวันที่1มิถุนายน67เพิ่นก็ฝันว่าเห็น เลขอยู่เม็ดยาเม็ดใหญ่เท่าเหรียญเงินบาทเก่าพะนะ มีเลข2002นะครับ เพิ่นก็วางซั่นนะครับ ความฝันเพิ่นก็เคยฝันถือฝันแม่นนะแต่ว่างวดนี้ก็พิเศษจักหน่อยนะครับ ว่าเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ แล้วก็ ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ2002นะครับของพระอาจารย์วัดข้างหนองแวงนะครับ เพิ่นก็ฝันในสองตัวหางเดียวนะครับ ครับความฝันนี่ฝันลอกคอนที่แกล้งมันบ่ครับนี่
แม่นฝันที่แจ้ง้
โอ
ก็มันเลยว่าเว้าให้ญาติโยมเพิ่นฟัง
มันก็ บ่หลายตัวเนาะบ่เป็นปัญหาแต่ตีเอาเลยวันเถอะ
แม่น แม่น
ว่าคอยเป็นโชคเป็นลาภเนาะคือจังฝันสุดก่อนฝันเห็นนั่นเลขอยู่หลังเตาไว้เนาะเกียรติเก่า
แม่นฝันเด็กไว้เต้านั่นน่ะ กันโดนๆฝันในหนึ่งอยู่
มันก็ น่าสนใจนะครับเพราะว่า หน่อยคนที่สิฝันนี่เป็นตัวเลขคนเนาะเห็นตัวเลขชัดนี่
แม่น
ส่วนมากก็ซอยจากแม่นเด้
แม่น
เพราะว่ามัน ส่วนมากมีแต่ฝันเป็นตีเป็นปัญหา กับ มีผู้นั้นออกมาผู้นี้ออกมาจังซี่นะบ่เห็นผู้โตฝันแท้ๆวันเด้อ
แม่น อันนี้ฝันเห็นนั่น เป็นตัวเลขอะไรในเม็ดยา
ครับ
เนี่ยก็บ่เคยฝันจังซี่เที่ยนะ
ครับ <laughs> สิเป็นภูมิเพิ่นสิให้นี่เนาะ
แม่นบ่ได้มาฝันเฮ็ดให้ตีนั่นตีเป็นตีตัวนี้ดีฝันเห็นเป็นตัวเลขคักๆนี่
บ่เป็นปัญหามันเนาะ มันก็ง่ายสำหรับผู้ฟังเนาะ
แม่น
ผู้ที่ซื้อก็มันก็บ่หลายตัวครับเลขตัวเดียวคิดแล้วเลขตัวเดียวเป็นเลขกลับกันเท่านั้น
แม่น เลขตัวเดียวนั่น
เนาะ กันซื้อก็ตัวตรงตัวกลับกับบนล่างนั่นก็คือจบเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ลงทุนหลายบาทซำนี้เดี๋ยวนี้
ลองเสี่ยงเบิ่ง
ลองเสียมึงเนาะ
หาอันพระอาจารย์ให้โชค
สาธุขอให้ FC ได้โชคได้ลาภนำพระอาจารย์เด้อนะครับเพราะว่า มัน FC ก็บ่ใคร โชคดีเด้ น้อยคนที่สุดเพิ่นเนาะจังสิได้แต่ละงวดเพิ่นเนาะส่วนมากก็มีตั้งแต่ บ่ค่อยเข้าอันส่วนเข้าก็เพิ่นเขาเพิ่นอั้นแม่นนี่แหม
แม่นอันนี้บอกเดินๆไว้เนาะหามันอัน
อันนี้เลื่อนๆไว้ก็คือสิพอหาซื้อได้เนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้มันก็
เที่ยวก้อนนี่มันเป็นเลข79 97เลขกันว่าอันเด้ ก็ว่ามันเลขมันดอกดูเนาะคนบ่ซื้อ
แต่ว่าเป็นเลขตัวเก่าบัดนี้
ลูกแต่เก่าคนบ่ซื้อบอกแล้วคนบ่ซื้อว่าดอกอีหลีบัดนี้
เอาก็สิสรุปอีกครั้งหนึงนะครับ พระอาจารย์วัดข้างหนองแวง ฝันสองตัวหางเดียวงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพิ่นก็ฝันเห็นเลขอยู่เม็ดยานะครับ2002นะครับ มีเท่านี้ครับไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางถือสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ความฝันคือความฝันนะครับ เป็น ความฝันของพระอาจารย์วัดข้างหนองแวงนี่แหละให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับก็หวังว่าคงสิเป็นโชคเป็นลาภ ให้ FC ได้ เพิ่งผ้าใส่บารมีของพระอาจารย์เนาะ
ผู้คนมักตีเพิ่นก็สิตีเป็นเลขก็ หยิบขึ้นมาเนาะ
เออ
มือก็หา ก็ถึงเลขสองก็ถึงเลขศูนย์ทุกมือเฮาหยิบขึ้นมาก็เป็นหาเนาะก็ตีได้อยู่ให้คนมักเสี่ยงโชคหลายๆตัวเนาะ
แต่ว่าเว้าไปหลายมันบ่หลายเนาะ
ตีไปก็ได้
เออ เอาตัวที่เด็ดเลยครับเอาตัวที่เด็ดเลยนี่แหละ
หางเดียวนี่แหละ
หางเดียวตัวที่เด็ดนี่แหละครับ
เด็ดนี่แหละ
ครับก็ขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับเด้อที่มีความเมตตา ให้เป็นแนวทางให้แก่ FC ได้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับขอให้ FC นี่เป็นโชคเป็นลาภครับความฝันของพระอาจารย์นะครับนะขอ กราบนมัสการครับขอบพระคุณครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
สาธุสาธุ